เดี๋ยวจะซื้อมาใหม่ใช่ไหม
เนี่ย
อันแน่ว่านั้นสิแต่ว่ามันง่ายมันบ่คือทั่วไปไหม
มันสวยนะย่าค่ะ
มันเป็นเม็ดเล็กๆอ่ะ
สวยมาก
มันคือว่าถามมัน
ให้สามแต่หินเดออาย
สวัสดีจ้า
ให้สามแต่หินเดออายใจเจ้าอย่าไม้สองสามมีเสียลมพัดที่ที่ตาละลีละลินติน ลินตีตาละลีละลินตินลินตีตีตาละลีละลินติน
คือว่าเป็น
ดูหมอลำไม่เป็นแต่เข้ากลุ่มโอ้ยขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
นกบอกว่าหันไรนี่ได้คนหอด2,500สิพาลูกแก่เพียงครูไม่สุด แต่ว่าไรมันให้จอกเกือบหอด2,000อยู่มาแม่นบ่แม่
แม่น
พี่น้องก็เมตตาขอบคุณหลายๆครับเพราะทุกเพลงเลยอยู่สันว่า
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีพี่น้อง 3,100 คนครับ ให้พี่น้อง 3,100 คนนี่กดลิงก์เขาล้ำกันเหมือนนี่คือสีดีเนาะครับ
ผู้ละบัตรผู้ละบัตร
เนาะอุลบาท ปีใหม่
บัตรไม่แพงนะคะบัตร159
กำลังสิหาเงินอัน ติดอันรูปไม่พี่น้องอยู่ข้างรถให้มันคือกันมาทุกขั้น เจ้ารูปอีหลาขึ้นน้ำอยู่ อันสุดสีกันขาวๆอาปากคอวอนะ
ไม่ใช่ค่ะพ่อ พ่อต้องเอารูปหนูใส่ชุดหมอลำสิ
ไม่รูปอ้าปากอันนี้สวยสุดกว่าพ่อบ้าน คือลิงหน่อยนี่ พ่อมักรูปนั่นแล้ว
แล้วแต่พ่อแก้แค้นนะครับ
ป้านั่งดูสองพ่อลูก ก็ยิ้มอยู่ผู้เดียว ครับ คุณแม่อยู่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
อาอายน่ารักมาก
อาไม่มีวาสนาได้ไปประเทศนอกหรอกค่ะ
เตือนแบบนี้มันเตือนนั่นมันเตือนปุ๊บมือหน่อยๆมาจิ
เพราะว่า เครื่อง
นะ สิ มือหน่อยๆมือลิงหน่อย เข้าและจ้าลองโชว์แหน่อีล่า
เพลงอะไรคะ
เจซ่อมคู่มือคู่มือเลยครับ เดี๋ยวเขาลองเลยเขาที่ลองพี่น้องฟังดอก
ให้สามตีนเด้ออายให้สามตีนเด้ออายใจเจ้ายังไหมสองสามมีสีลมพัดที่ที่ตาลาลีลาลินติน
ก็ยามันติดแดงยังไงมันนี่
ลินตีตาลาลีลาลิน
อ้อมงานอยู่หน่อยที่แรกมันเปิดเลยว่าได้ วันที่แรกมันแอร์มันบ่ออกเขาจะมาซ่อมแอร์ก็ได้เปิดหน้าต่างมันเสียงเขา
ลินตีตาลาลีลาลินตินลิน
แต่ว่าตลอดนะ
ตีตีตาลาลีลาลินติน
ที่ท้ายคลิปกับท้ายว่าได้
หนูช
อยากฟังเพลงโลกของพึ่ง
อบรูปนี้ที่สุด
อ๋อ
สวย
เป็นยังแม่มาคือว่าแต่งยังสีให้เนี่ย ผู้ใดแต่งให้เนี่ยนี่
มันก็ไม่มาค่ะ ไม่พ่อค่ะ
ไปแต่งได้บัดนี่ตอนแล้วก็ได้ แต่งสวยๆสิ เนี่ยทรงผม
คือโลกงามเถอะ
เลียนไปเลยบัด <laughs> ถามพอดเข้าคนเจ็บ
หนูตกใจหนูทำอะไรไม่ถูกลุกขึ้นได้ลุกอย่างเดียว
ถ้าจะขวางกับไงพอแห้งหรอเนาะยังไปอุ้มหลานดิเคยมันกระนำหนักว่าอะไรตัวเนาะ
หนูแต่ว่าขารองเท้ามันเปียก
อย่างลงมาจะได้มาให้เงินกูล้างงานมาดิ รับสมนอกโลกเนาะ
รับสมนอกโลก ไม่ให้มีคู่โลกดูด้วยแล้วก็เอเลี่ยน ใจ ประสงค์สร้างบุญพายางมาพ่อ
อีหลานเราลองขี้สูงกันอยู่
เนื้อคู่ ใจ ประสงค์สร้างบุญพายางมาพ่อเนื้อคู่
เออ
น้องนางขายปลาทูแก้มตุลูสาวเมืองแม่กลอง
เอาตอนนั้นด้วยอย่างเกาะที่มันอยู่ในติ๊กต็อกที่พ่อ เล่นนะ อย่างเกาะ
เอาบัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแม่พัมไพพี่อยากพูดเกี่ยวแม่พัมไพรับสมัยสารไทยปนกันใจไอ้สลามมาเจอนางตะตั้งลางเลี้ยงลางพะเดินพูดไทยแล้วก็เขินยามมองอีน้อง
เออ เขาว่าอย่างไรก็พี่อยากพูด
เอาบัดนี้
ช้าๆพี่อยากพูด
พูดเกี่ยวแม่ลำไพ
เกี่ยวแบบลำ
ลำไทย
เกี่ยวแบบลำไทย
ไทย เกี่ยวแบบลำไทย
เกี่ยวแบบลำไทย
พ่อก็ยังงงอยู่ว่าอย่างเกี่ยวแม่ลำไพ
เอาบัดนี้พี่อยากพูด
จะ
เกี่ยวแบบ
ไปเกี่ยวแม่ลำไพทำไมอ่ะลูก
พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทย
พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทย
พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไพ
ลำไทยลำ
พี่ อยาก
ลำ
ไทย
พูด
ไทย
ลำไทยเนี่ย
เกี่ยวแบบลำไทยลำสมัย
อีสานไทยปนกัน
อีสานไทยปนกันไหมลูก
เอาบัดนี้พี่อยากพูดแบบ
เกี่ยวแบบลำไทย
เกี่ยว
พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไพ
ลำ เกี่ยวแบบลำไทยลำไทยลำ
พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยรับสับไปอีสานไทยบนกันใจไอ้สันละมาเจอนางตะต่างล่างเลี้ยงล่างประเดละพูดไทยแล้วก็เกิดอะไรยังมองไอ้น้อง
คุณอยู่ที่ไหนวันนี้ผมเล่นที่กาฬสินธุ์นะครับอยู่หนาศาลากลาง นะครับผม
ให้สามทีเด้ออายให้สามทีเด้อไอ้ใจเจ้ายังไม่สงสารมีสีลมทัดที่ได้เลย อย่าตีเพลงเนี่ย
ลองซาซาเนี่ยแหละเนาะโอ้ย
ให้สามทีเด้ออาย
แล้วเบิ่งลองเพลงอันนั้นแม่ อัน
เสียงดังต่ำ
เออโลบอกว่าว่าซาซาเอียบลูปะปั๊ม
ดังต่ำ เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำก็รอดังต่ำอีบลุ่มบุมบามคนวิ่งสนั่นเสียงดังต่ำอีบลุ่มบุมบามคนวิ่งสนั่น
เออได้แล้วเห็นไหม
มุ่งพยานไฟแตกงานก็เลยยางซาไซ
ไปเบิ่งของลองที่แรกๆเนี่ย เบียงดังต่างเอียบลูปะปั๊มปั๊ม จะไปเป็นเป้าว่าไปยังแม่ห่างน้อยคือกันตอนนั้น ครับ
ว่าไงคำคำเอ่ยประวัตินางเคยบอกเอ่ยพา
หมู่พานเห็นรุดจอ
ตี
เอาไว้เทิงหลังคารถสื่อๆตัวนี้เทิง
แม่นแม่หนาวไหมคะที่นั่ง งานกาชาด ไม่ครับ ตอนนี้ไม่หนาวเลย ไม่หนาว ไม่หนาว แต่เย็นๆ เพราะว่าอยู่บนรถแอร์ครับ ข้างล่างร้อนมากเลยครับ ฮ้อน ฮ้อน ลงนอนกับว่าหลับดิพี่น้อง มาฮอดบ่าย บ่ายโมง แต่ว่าบ่ายโมงมาบ่ทันได้หลับเลยครับนี่ ก็มาอาบน้ำ ฮ้อนหลายมาอาบน้ำ แอร์ก็บ่ออก
ช่วงนี้อายหูตึงนะคะ
สวัสดีแฟนๆ 3,400 ท่านนะครับ พี่น้องครับ ขอกำลังใจปีใหม่ให้หมอลำเสียงวิหคด้วยนะครับ กดลิงก์ด้านล่างนะครับ ปักหมัด <laughs> ปักหมุดให้แล้วนะครับ
ใจด้วยกัน
ล่าสุดปักคนหมัดมานี่
ไก่อีหลีอีหลอ บอกสิน้อย
กิน ยังไม่กินข้าวครับนี่ ว่าจะไปหากินก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ อยากกินก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ นี่ ป๊าด ดาว 3,025 ดวง ป๊าด ขอบคุณหลายๆ ครับ เข้ากลุ่มแล้วเปิดดูที่ไหนคะ
ส่งสลิปไปให้แอดมิน
กดลิงก์ปุ๊บ ก็จะได้ลิงก์กลุ่มไปนะครับ แล้วเขาก็กดเขาคำว่าเข้าร่วมกลุ่ม แล้วก็แอดมินก็จะอนุมัติ พี่น้องก็กดตามหาได้เลยครับ หมอลำเสียงวิหคปุ๊บมันก็สิเด้งขึ้นไลฟ์ที่เท่านั้นเท่านี้นะครับ ถามแอดมินก็ได้ เดี๋ยวเขาติดต่ออยู่ดอกครับ
รอในกลุ่มแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสิพาลูกไปหาหยังกินจะเข้ากันได้อพี่น้อง
เย้
นี่กินดินี่อยู่ขั้วนี่ ชอบน้องมากเลย ชอบดูครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ แฟนๆ ทั้ง 3,000 กว่าท่านที่อยู่เป็นเพื่อนพ่อจ๋ากับลูกจ๋านะครับ เดี๋ยวลาแฟนๆ ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปโอนเงินให้ลุงโต่งนำครับ ค่าไลฟ์สดนะครับ ที่ในงานออกไปพุ้นละนะครับ ขอบคุณมากๆ ที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ ขอบคุณพี่น้องที่อวยพรปีใหม่นะครับ พี่น้องผู้ใดที่ฟังบ่ทันนะครับ ก็อวยอีกรอบนึงละกันครับ สวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม แข็งแรง เงินไหลนอง ทองไหลมาครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไป โชคดีหมดปี 67 นะครับ แม่นบ่แม่
อุดม
67 นะครับผม ผู้ใดโชคโชคหมานๆ ก็อย่าลืมจ้างหมอลำเสียงวิหคเลยนะครับเด้อ ให้ได้มีงานหลายๆ นะครับ น้องๆ ก็มีรายได้นะครับ ปีนี้บ่ได้จับฉลากครับ หลังเวทีนะครับ มื้อวานนี้นกกับบอสนุแจกขวัญถุงน้องๆ ไปผู้ละ 200 นะครับ ให้เขาไปหาซื้อกินเอาโลดบันนะครับ นั่นเป็นจังไดก็เดิน ลาไปแล้วนะครับ เจอกันในกลุ่มปิดนะครับ ตอนเย็นอย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวพี่น้องกับสิพ่อมีกลุ่มเปิดบ่
มี
เดี๋ยวพี่น้องกับสิพ้อน้องอาอายอีกรอบหนึ่งครับ ช่วงของกลุ่มเปิดนะครับ ไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะครับผม บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ